เรื่อง ไม่อายทำกินกล้าทำดีกลัวทำชั่ว หลายๆคนคงรู้จักเสี่ยตันคุณตันภาสกรนาที หรือที่บางคนเรียกว่าอิชิตันนั่นแหละ ประวัติชีวิตของเขานั้นน่าสนใจกันมาก เขาต้องลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เพื่อทำงานช่วยเหลือพ่อแม่และงานที่เขาได้ทำนั้น จะไม่เลือกงานใดๆทั้งสิ้น อาชีพแรกที่เขาทำก็คืออาชีพพนักงานยกของยกสินค้า ตอนนั้นเขามีอายุ 17 ปีเท่านั้นเอง เขามีกำลังวังชาที่แข็งแรง และเขาเองก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งอีกด้วย และมักจะทำนอกเหนือจากหน้าที่ที่มีอยู่ประจำ รวมทั้งทำเกินเวลาอีกด้วย เขาเลยมักจะได้รับเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ไปเป็นเซลล์และได้ไปเป็น supervisor คือเจ้าหน้าที่ที่คุมเซลล์อีกทีหนึ่ง ภายในเวลาการทำงานของเขา 4 ปี เขามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมากนี่เฉพาะเงินเดือนของ supervisor ยังไม่นับค่าคอมมิชชั่นอีก ถ้ารวมค่าคอมมิชชั่นด้วยก็เดือนหนึ่งประมาณช่วงนั้น 40,000 กว่าบาท ตอนนั้นอายุเขาเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นเอง เขาน่าจะเอาดีในทางนี้ได้ แต่เขานั้นมีความรู้สึกว่ามันอิ่มตัว เขาเลยลาออกจากงานไปทำอะไรรู้ไหม ไปเปิดแผงขายหนังสือพิมพ์ไม่ใช่ที่กรุงเทพนี้นะแต่เป็นที่เมืองชลบุรี ซึ่งก็ไม่ใช่บ้านเกิดของเขาอีกด้วย แต่ว่าเขานั้นได้ไปเจอทำเลที่เหมาะสมมากที่เป็นตึกแถวอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถทัวร์พอดีใกล้ๆย่านศูนย์การค้าอีกด้วย มีผู้คนเดินกันพลุกพล่านทั้งวันและทั้งคืนก็ว่าได้ เขาคงอยากที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองมากกว่าการรับเงินเดือนเฉยๆ แต่มันก็เสี่ยงอยู่ สำหรับการขายหนังสือพิมพ์ แต่ว่าเขามีความขยันขันแข็งเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ชอบสู้ความยากลำบากต่างๆสู้งานทุกชนิดขนาดประเภทที่ว่าพอรถทัวร์จอดหรือว่ารอรับผู้โดยสารอยู่นั้น เขาก็จะเอาหนังสือพิมพ์ไปขายบนรถทัวร์ทันทีแล้วก็เลือกเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือพิมพ์เท่านั้น ตอนนั้นเขามักจะนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดแล้วก็เดินขายธรรมดาทำอย่างนี้ทุกวันแล้ววันแล้ววันเล่าที่จะทำได้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ระหว่างที่เขาขายหนังสือพิมพ์บนรถทัวร์อยู่นั้น สายตาได้ไปเจอกับเพื่อนซึ่งได้เคยเป็นเซลล์รุ่นเดียวกันกับเขานี่แหละ แต่เวลาเดินผ่านเขานั้นหรือเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อนเซลล์คนนั้น เพื่อนเซลล์คนนั้นไม่กล้าที่จะมองหลบหน้าหลบตาเขาทันที เป็นอย่างนี้อยู่ถึง 2-3 ครั้งที่เห็นกันคุณตันมีความรู้สึกในจิตใจของเขาว่าเขาเป็นอะไร ทำไมถึงหลบหน้าหลบตาเขาเช่นนี้ คุณตันเลยเดินไปถามเพื่อนเซลล์คนนั้นตรงๆว่า มึงเห็นกูไหม เขาได้ตอบมาว่าเห็น คุณตันได้ถามเขาว่า จำได้ไหมจำได้ แล้วทำไมไม่ทักทายกันล่ะ เพื่อนคนนั้นตอบว่ากูกลัวมึงอาย ตั้งแต่นั้นมาคุณตันบอกว่าผมจำคำนี้ไว้จนถึงทุกวันนี้ เขาเกิดคำถามขึ้นมาว่า ทำไมการทำมาหากินโดยสุจริตนั้นจึงต้องอายกันด้วยล่ะ ในสายตาของเพื่อนที่เป็นพนักงานเซลล์คนนั้นคงคิดว่า คนที่เคยเป็น supervisor มีเงินเดือนมาก รวมทั้งได้ค่าคอมมิชชั่นอีก ออกมาเดินเล่ขายหนังสือพิมพ์ มันแสดงถึงความตกต่ำหรือ ความตกต่ำมันวัดจากอะไรกันแน่ วัดจากการเงินหรือรายได้กระมัง จากเงินเดือน 40,000 กว่า มาเดินขายหนังสือพิมพ์ เรียกว่าลดตัวเองต่ำลงหรือ เลยน่าจะอาย แต่สำหรับคุณตันแล้วนั้น เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลย เพราะว่าเป็นการทำมาหากินโดยสุจริต และเขาเองก็พยายามสอนลูกน้องหลายๆคน สอนใครต่อใครว่า ที่หลังอย่าอายทำกินนะ และปรากฏว่าในเวลาไม่นาน กิจการของคุณตันนั้นก็เจริญยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จากการทำแผงหนังสือพิมพ์ ก็กลายมาเป็นการทำร้านขายหนังสือพิมพ์ ขายหนังสือ ขายเทป แล้วก็ขยายเป็นร้านอาหารทำสุกี้ ร้านทำเบเกอรี่ รวมทั้งร้านถ่ายรูปงานแต่งงาน ต่อไปก็ขยายออกเป็นการทำอสังหาริมทรัพย์ ก่อนที่จะไปร่ำรวยจากการผลิตกรีนที หรือว่าชาเขียวโออิชินั่นแหละ ที่มีชื่อโด่งดังมากในทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้เริ่มมาจากการที่เขาบอกว่าอย่าอายทำกิน โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เขาร่ำรวยกว่าเซลล์คนนั้นมากมายทีเดียว เซลล์คนนั้นก็ยังเป็นเซลล์อยู่เหมือนเดิม แต่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจระดับหลายพันล้านไปแล้ว ที่คุณตันเขาเล่ามานี้ ทำให้พระอาจารย์ได้ฟังแล้ว นึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ภูหลงเมื่อ10 ปีก่อนโน้น เวลาที่อาจารย์เดินบิณฑบาตอยู่ จะเจอกับเด็กชายคนหนึ่ง จะทักทายเขาอยู่เป็นประจำ เพราะบ้านเขาอยู่ปลายหมู่บ้าน เวลาไปบิณฑบาตจะเจอกับเด็กคนนี้เสมอๆ บางทีเขาใส่บาตรก่อนที่จะไปโรงเรียนด้วย มีช่วงหนึ่งปิดเทอม เด็กชายคนนี้ซึ่งอายุประมาณสัก10 ขวบเห็นจะได้ เขาอาสามาสะพายย่ามเดินตามพระอาจารย์ เพราะว่าบิณฑบาตที่ภูหลงนี้มีอาหารเยอะมาก แค่ข้าวเหนียวก็หนักเป็นกิโลแล้ว ผลไม้อีกต่างหาก บางทีก็ได้ขนุนมาเป็นลูกๆทีเดียว เด็กคนนี้เลยอาสาสะพายย่ามตามพระอาจารย์บิณฑบาต ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าจะเดินผ่านบ้านของเขาก่อน เป็นอย่างนี้อยู่2 วัน พอถึงวันที่3เด็กคนนี้หายไปไม่มาตามพระอาจารย์บิณฑบาต ขากลับมาได้ผ่านบ้านเด็กคนนี้ เจอเด็กคนนี้อยู่เลยถามเขาว่าทำไมไม่ตามพระอาจารย์เหมือนเดิมล่ะเหมือนทุกๆวันก่อนนะ เขาบอกว่าเขาอายครับ เพื่อนๆเขาล้อมา2 วันแล้ว ผมเลยไม่กล้าไปเดินบิณฑบาตกับพระอาจารย์ครับ คนไทยจำนวนไม่น้อยเป็นเช่นนี้ เรียกว่าถ้าเป็นการกระทำความดีแล้ว กลัวกัน กลัวคนล้อ เวลาเจอคนเป็นลมอยู่ริมถนน ไม่ค่อยมีใครไปให้การช่วยเหลือคนป่วยเหล่านั้น ถามว่าไม่มีน้ำจิตน้ำใจหรือ ไม่ใช่ไม่มีน้ำใจนะ มี แต่กลัว กลัวว่าจะทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นๆเขานั่นแหละ กลัวเขาจะหาว่าอยากดังกันบ้างละ บางทีเวลานั่งบนรถไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถเมล์พบเจอคนแก่ชรา เจอผู้หญิงท้องแก่ยืน บางคนไม่กล้าลุกให้ที่นั่งแก่ผู้คนเหล่านั้น ถามว่าเพราะอะไร ไม่ใช่ไม่มีน้ำจิตน้ำใจนะ กลัว กลัวคนจะว่าเอา กลัวคนจะมองเอา กลัวว่าทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นๆเขา แต่แปลก เวลากระทำความไม่ดี แต่กล้าที่จะทำกัน เช่น ไปพูดแซวผู้หญิงบ้าง ไปล่วงละเมิดผู้หญิงบ้าง ก็ทำกันโจ่งครึ่ม บางทีวัยรุ่นต่างๆ ขับมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องรบกวนชาวบ้าน ทั้งกลางวันกลางคืนก็มี ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการกล้าทำทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ หรือว่ากล้าคดโกงหลายๆอย่างอีกมากมาย คนไทยเดี๋ยวนี้มีค่านิยมประเภทที่ว่า กล้าทำชั่ว กลัวทำดี และอายทำกิน ถ้าทำอาชีพโดยสุจริต เป็นอาชีพที่ดูเหมือนว่าไม่เท่ จะมีความละอายมาก อายที่จะบอกใครๆ บางคนอายที่จะทำด้วยซ้ำไป แต่อย่างคุณตันหรืออิชิตันนั้น เขาไม่คิดที่จะละอายอะไรเลย จากที่เคยเป็น supervisor มีเงินเดือนมากมาย มาขายหนังสือพิมพ์ คนมองว่าเป็นงานที่ต่ำ หลายๆ คนอาย ทุกวันนี้ยังอายกันอยู่อีกมากมาย ขายของประเภทนี้โดยเฉพาะถ้าเคยเป็นพนักงานกินเงินเดือนมากๆ บางคนขับแท็กซี่ไม่กล้าจะบอกว่าเคยเป็นพนักงานบริษัทโน้นบริษัทนี้ เพราะเขารู้สึกว่าการขับรถแท็กซี่นั้นเป็นอาชีพที่น่าอาย อันนี้รวมไปถึงการที่บางคนไปดูแคลนคนที่เขากวาดถนน พนักงานกวาดถนนต่างๆเหล่านั้น ไปดูแคลนเขาว่าเป็นพวกที่ต่ำอย่างนี้บ้างละ อันนี้เรียกว่าไม่เห็นคุณค่าของการทำงานอย่างสุจริต ซึ่งต่างจากเมืองนอกมาก เมืองนอกนั้นเขาไม่ได้วัดความสูงต่ำที่เงิน หรือเป็นพนักงานกวาดถนน เป็นพนักงานขับรถ เขาก็ถือว่ามีคุณค่าไม่น้อยไปกว่างานที่โด่งดังหรือว่างานที่มีเกียรติสูงส่ง ขอให้มีความขยันหมั่นเพียร และให้มีความซื่อสัตย์สุจริตก็แล้วกัน แต่ที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้มีคติที่ว่า กล้าที่จะทำความชั่ว กลัวทำดี และอายทำกิน ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ว่า ไม่กล้าทำชั่ว ไม่กลัวทำดี ไม่อายทำกินล่ะ บ้านเมืองของเราก็จะเจริญมากมายกว่านี้ และผู้คนก็จะมีความสุขยิ่งๆขึ้นไป เพราะว่าคนเราสามารถที่จะพึ่งพาลำแข้งของตัวตนเองได้มากขึ้น ไม่ต้องสร้างภาพว่าฉันใช้สินค้าแบรนด์เนมนะ ฉันเท่นะ แทนที่จะอยู่อย่างสมถะ แต่ว่ามีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพสุจริต และกระทำความดีอย่างต่อเนื่องกันนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ